แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตลาดโก้งโค้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งเป็นตลาดที่ไม่ได้ขายเฉพาะอาหารหรือว่าของทานเล่นที่สะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรมเท่านั้นครับแต่ว่ายังเป็นตลาดที่ช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีรายได้เพราะว่าเปิดแผงกันแบบไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลยนะครับวันนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กุ้งครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังที่มาของการเปิดตลาดโก้งโค้งของเราเนี่ยความเป็นมาเป็นไปยังไงฮะ
อ๋อค่ะ ทุกคนก็จะชอบถามว่าทำไมถึงชื่อว่าตลาดโก้งโค้ง
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆตลาดโก้งโค้งเนี่ยค่ะเป็นตลาดประวัติศาสตร์ที่เคยอยู่คู่กับอยุธยามาหลายร้อยปี เท่ากับการเป็นราชธานีของอยุธยานะคะคำว่าโก้งโค้ง เอาสถานที่ก่อน เมื่อสมัยอดีตที่เราเป็นราชธานีบริเวณนี้คือด่านขนอนหลวงของราชธานี
ครับ
ด่านขนอนหลวงคือสถานที่ที่รับเก็บภาษีเรือที่มาจากต่างบ้านต่างเมือง ด่านขนอนมีหลายทิศแต่ว่าขนอนหลวงคืออยู่ทางทิศใต้ของราชธานี
อ๋อ
รับเสียภาษีจากเอ่อเรือสินค้าที่มาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นจะเป็นการที่ทำเป็นสถานที่ที่ทำรายได้มหาศาลให้กับอยุธยา คำว่าก้งโค้งเป็นภาษาที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันเพราะเห็นคนขายนะคะก็ไม่ถือตัวที่จะนั่งกับพื้นพอเสียภาษีแล้วก็เอาสินค้ามาวางซื้อขายไม่ถือตัวที่จะนั่งกับพื้น
อ่า ครับ
คนซื้อคนไทยอ่อนน้อมถ่อมตนมีคนนั่งกับพื้นคนไทยก็จะไม่ยืนค้ำศีรษะกัน
ครับผม
ก็จะใช้วิธีโน้มตัวลงไป
อ่า
เพื่อพูดคุยเลือกซื้อสินค้าด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดูสุภาพนุ่มนวลที่ไม่มีชนชาติใดทำได้เหมือนของไทยเรา เมื่อมีคนทั้งตลาดมีแต่คนก้งโค้งวิถีชีวิตคนไทยที่เรียบง่ายเห็นอะไรก็จะเรียกแบบนั้นอย่างสมมติว่าถ้าเขาเขาเห็นเด็กผู้ชายไว้ทรงผมเขาจะเรียก จุกโกแกะเปียเพราะฉะนั้นที่นี่เหมือนกันเห็นทั้งตลาดมีแต่คนก้งโค้งก็เลยเรียกติดปากกันว่าตลาดก้งโค้งพอเราเสียกรุงครั้งที่สองตลาดก้งโค้งก็หายไปนี่พอปีสองห้าสี่เก้าเจ้าของที่เขาอนุญาตให้พวกเราคนไทยโบราณใจดีมารื้อฟื้นภาพประวัติศาสตร์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในสถานที่
ครับ
เดิม
ครับจะวางกับพื้นเหมือนเดิมเลยไหมฮะ
เอ่อคือบางบางสินค้าบางอย่างนะคะที่มันไม่ใช่เอ่อเป็นของบริโภคเอ๊ะขอโทษค่ะของบริโภคเราก็จะขอยก step ขึ้นมานิดนึงเพื่อความสะอาดนะคะส่วนของอุปโภคก็คือว่า
อ่า อืม
เอ่อเราสามารถวางกับพื้นได้
ครับผมนะฮะนี่คือที่มาใช้ชื่อเดิมเลย
นะคะ ส่วนเมื่อชายส่วนเมื่อกี้ที่บอกไม่เสียค่าใช้จ่ายก็คือเจ้าของที่เขาไม่เก็บแต่เราลงขันค่าส่วนกลางที่มันมีค่าใช้จ่ายจริงๆนิดหน่อยค่ะ
ครับ นะฮะก็เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเอาไว้ด้วยนะฮะแล้วประวัติความเป็นมายาวนานเหลือเกินนะฮะหน่วยงานภาครัฐเองพอมีตลาดแบบนี้เกิดขึ้นเราเข้ามาดูแลยังไงฮะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ครับในในนามของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับโดยพัฒนาฝีมือแรงงานอยุธยาเนี่ยเราเห็นว่าเป็นตลาดชุมชน นะครับซึ่งก็กระบวนการที่ว่าขายกันเองในหมู่บ้านในชุมชนอย่างเงี้ยครับเรามีโครงการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับเราก็เอาหลักสูตรฝึกอบรมนะครับไปช่วยในการฝึกอบรมในการบริหารจัดการในการสร้างสตอรี่นะครับเพิ่มเติมในส่วนของกระบวนการจัดการสินค้าต่างๆเข้าไปนะครับในส่วนนี้ครับ
ครับ
ก็ ของเราเนี่ยเป็นการฝึกอบรมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ บริหารจัดการสินค้า นะครับออนไลน์
อืม
นะครับการจัดการเส้นทางการท่องเที่ยวในส่วนนี้นะครับซึ่งเราก็ได้ทางทีมวิทยากรจากในทุกภาคส่วนของอยุธยาเข้าไปช่วยในตลาดโค้งๆไปช่วยชุมชนของในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาครับ
ครับผม
ใช่
เห็นอย่างที่พี่กุ้งเล่าเมื่อสักครู่ว่าถ้าเป็นในอดีตเนี่ยคือเรือมาจอดปุ๊บเก็บภาษีกันตรงนี้
ใช่ค่ะ
ติดแม่น้ำ
เอ่อ ติดคลองที่ไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ทุกวันนี้ความที่ไม่ได้ใช้นานคลองก็ตื้นเขินแล้วก็แคบลง
ติดคลองอ่า อืม
ค่ะ
นะ แต่ว่าบรรยากาศก็น่าจะสวยงาม
ค่ะ
ครับผม อยู่เส้นในของ
เอ่ออยู่กึ่งกลางระหว่างพระราชวังบางปะอินกับวัดพนัญเชิง
อำเภอบาง
อ่า
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ กิจกรรมข้างในเนี่ยเห็นบอกว่านอกจาก อ่า นอกจากมีสินค้าขายเป็นตลาดแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะก็คือว่ากิจกรรมทั่วไปของเราก็คือทุกวันทุกวันตอนเช้าที่เปิดตลาดชุมชนก็จะมีความเชื่อเรื่องเอ่อความศรัทธาในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปู่ย่าตาชวดเราก็จะรำกองยาวกันเพื่อขออนุญาตนะคะให้พวกเรามาอยู่ในแผ่นดินเดิมที่ปู่ย่าตายายเราเคยทำมาหากินกันที่นี่แล้วก็ทุกวันอาทิตย์แรกวันอาทิตย์ของเดือนของทุกเดือนต้นเดือนนะคะเราจะมีการทำบุญตักบาตรเหรียญกัน นะคะตักบาตรเหรียญ
ตักบาตรเหรียญนะฮะ อ่า
ตักบาตรเหรียญแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคณะที่มาเยี่ยมชมเราเป็นหมู่คณะเราก็จะมีการรำกองยาวต้อนรับนะคะแล้วก็บริการอื่นๆนะคะนอกจากจะเป็นสถานที่ที่เรา รวบรวมอาหารหวานคาวแล้วก็ของใช้ไว้เรายังรักษาวัฒนธรรมประเพณีรับจัดพิธีมงคลสมรสในราคาประหยัด เก้าพันเก้า
อ่า อ่า จัดงานแต่งได้ด้วย
จัดงานแต่ง เก้าพันเก้าร้อย ราคานี้ทำมาสิบกว่าปีแล้วนะคะนอกจากจัดงานแต่งแล้วนะคะเรายังรับจัดเลี้ยงนะคะโดยอาหารที่เอ่อเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารชุมชนไม่ว่าจะเป็นระดับของชาวบ้านหรือระดับพวกอยากทานกุ้งแม่น้ำ
ครับผม ครับ
จัดเลี้ยงได้
มีหมดเลยอ่า
มีค่ะทำบุญวันเกิดเอ่อเกษียณ เลี้ยงรุ่น
ครับ
นะคะทำบุญแล้วอะไรแล้วนอนพักก็ได้ค่ะมีบ้านพัก
อ๋อมีบ้านพักให้ด้วย
มีบ้านพักค่ะราคาแค่ห้าร้อยบาท
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
อ้าว มันยังมีบริการอื่นที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะฮะทีนี้หลายคนบอกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แหม พอเห็นแบบนี้แล้วอยากรู้แล้วว่าหลักในการเลือกสินค้าเลือกอาหารเข้ามาขายในตลาดของเราเนี่ยยังไงฮะ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับประวัติความเป็นมาในอดีตของ อ่า อยุธยาด้วย
จริงๆตัวสินค้านะคะต้องเรียนให้ทราบว่าตลาดโก้งโค้งประวัติมันเปิดกว้างเพราะว่ามีเรือจากต่างบ้านต่างเมืองซึ่งก็ต่างบ้านต่างเมืองในยุคนั้นก็คือเป็นของที่ทันสมัยของยุคนั้น
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในสมัยนี้ของใช้หรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่เราไม่กีดกันเลยว่าจะเป็นของสมัยใหม่หรือเป็นของโบราณนะคะเพราะว่าเรือมันมามันก็มีของหลากหลายมา
ครับ อ่า มีเทคโนโลยีมีความทันสมัยเข้ามาด้วยเหมือนกันอ่า
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งของใช้นี่จะมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของธรรมชาติดินเผาของไม้นะคะ
ครับ
เครื่องจักสาน
ครับ
นะคะกระเป๋าวาดภาพเขียนหรือเป่าแก้วหรืออะไรของในตลาดเรายังมีอีกมากมายดอกไม้ดินหรืออะไรคือแบบอันนี้คือแค่ประมาณเอ่อหนึ่งใน
อืม
อืม
ร้อย
หนึ่งในร้อยหนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อยของตลาดโก้งโค้งนะฮะอ่าเอามาเป็นตัวอย่างนะฮะ
หนึ่งในร้อยหนึ่งในร้อยค่ะนะคะ ค่ะอันนี้คือพวกอาอาหารนะคะอาหารก็เอ่อไม่ได้เจาะจงนะคะแต่ในเมื่อทุกคนเนี่ยเขารู้ว่าถ้ามาอยู่ตลาดโก้งโค้งจะต้องเป็นคนไทยโบราณใจดีเขาก็จะทำของดีมีคุณภาพในราคาที่ไม่แพง
ครับ อืม ครับผมนี่
ค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็น
ค่ะ
สาคูนะฮะ
ใช่ครับ
สาคูนะคะ
นี่จัด
สาคู
แล้วก็ปากหม้อกะทิสดนะคะ
วางสวยงาม ขนมปักหม้ออ่า เนี่ยนะฮะ
อันนี้ครับอ่า
ครับ
แล้วก็ประยุกต์นิดนึงสำหรับคนที่สามารถรับประทานในรถได้เอาไปเป็นของฝากได้
ครับ เตรียมความพร้อมไว้
ใส่เป็นเข่ง
ค่ะ
เลย
อ่า
ค่ะ
นะฮะ มีขนมไทยด้วย
อัน
ขนม
ฝั่งนู้น
นี้ครับตรงนี้
ไทยนะคะก็จะมีตั้งแต่พวกทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนของมงคลนะคะ ทองเอกเสน่ห์จันทร์จากมงกุฎ
ครับ
ข้าวแช่
ข้าวแช่อ่
ข้าวแช่
นี่ครับใช่ครับ
า
ค่ะข้าว
ตรงนี้ครับ
นี่ไทยโบราณนะฮะ
แช่นะคะ
อ่า มีเครื่องดองด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตทยอยชิมนะฮะ
มีเครื่องดอง ลองเลยค่ะลองเลยค่ะ
ครับ
กล้วยเชื่อมที่นี่ก็ไม่เหมือนที่ไหน
อ่า ยังไงความพิเศษยังไงครับกล้วยเชื่อมของเรา
ค่ะ ความพิเศษก็คือคนเชื่อมเชื่อมด้วยใจค่ะ
อื้อหือ
ไม่ได้เชื่อมด้วยมือ
หวานหยดย้อยแน่นอนครับแบบนี้
หวานเลยไหมคะเชื่อมด้วยใจ
ครับผม มีอะไรที่อยากนำเสนออีกฮะ เพิ่มเติม
จริงๆอยากนำเสนอทุกอย่างนะคะอย่างหมูสะเต๊ะนะคะ
อืม
ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะที่ใครมาทานก็จะติดใจนะคะเพราะว่า รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เนื้อหวานนุ่มนะคะ
ขออนุญาตชิมนะฮะ
ตอนนี้อาจจะเย็นไปสักนิดนึงแล้วเพราะว่าทางห้องห้องเอ่อ on air นี่อากาศสบายนะคะ
เย็นมากนะก็คือ
อ่า
หมูแบบแน่นๆ
ใช่ค่ะ
รสชาติดีประกอบกับน้ำจิ้มที่แบบ
ค่ะ ถ้า ค่ะ ถ้าใหม่ๆนี่วัยรุ่นก็จะบอกฟินฟินเยิ้มเยิ้มนะคะฉ่ำๆนะคะ
เยิ้มๆอ่า นะฮะ
ขนมไทยโบราณก็คือรสชาติเหมือนดั้งเดิมนะคะไม่ได้เน้นว่าจะต้องเออ ขายราคาแพงนะคะอยากแค่ว่าตอบแทนทุกท่านที่มาให้กำลังใจเหมือนญาติพี่น้องนะคะเพราะว่าแค่ท่านแวะมาเยี่ยมชมพวกเราก็แอบนิยมท่านอยู่ในใจค่ะ
นี่นะฮะจะมีคำหยอดตลอดเลยนะฮะพี่กุ้งเนี่
อืม แต่คำหยอดครับ
ค่ะค่ะ
ยตลาดนี้ก็คงจะมีเสน่ห์ในลักษณะแบบ
ใช่ครับมีเสน่ห์ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ที่ อ่า พ่อค้าแม่ขายเนี่ยมีความเป็นกันเองอ่า
ใช่อัธยาศัยไมตรีชอบพูดชอบอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้หนเอออาจารย์บอกว่าเดินเข้าไปทุกคนบอกไม่ออกทีวีเหรอรู้หมดค่ะ
<laughs> ครับผม อ้าวนี่
อันนี้อะไรคะรู้จักไหมคะ
นะฮะ ฮะ แอบถามตอนก่อนครับ บอกใช่ทอดมันไหม บอกไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่ทอดมัน นี่คือ
ปลาเห็ด
ปลาเห็ดนะ
ปลาเห็ดร้อยตอกนะคะคำว่าปลาเห็ดนะคะสันนิษฐานว่า มาจากคำว่าปลาเผ็ด
อืม ปลาเผ็ด
ปลาเผ็ดค่ะคนโบราณคนอยุธยาติดแม่น้ำเนื้อปลาตัวใหญ่ๆเขาเอาไปใช้อย่างอื่นแล้วแต่ก็ประโยชน์ก็คือปลาตัวเล็กๆแทนที่ว่าติดแหติดอวนมาแล้วแทนที่จะทิ้งให้เปล่าประโยชน์เอามาสับค่ะเพิ่มแคลเซียมเพราะฉะนั้นเวลาทานทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก้างติดคอไม่ติดเพราะสับแล้วนะคะส่วนปลาเห็ด
ครับ ครับ อืม
ส่วนทอดมันจะเป็นเนื้อเนื้อล้วนๆเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นทอดมันปลาทอดมันหมูหรือทอดมันกุ้งจะเป็นเนื้อไม่ได้สับไม่ได้สับเศษแคลเซียมเข้าไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาไทยนอกจากอร่อยแล้วยัง
ได้ประโยชน์
มีแคลเซียม
มีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ได้ประโยชน์ด้วย
นะฮะ
แล้วก็ร้อยต่อคือคนโบราณลูกหลานเยอะนะคะ ทอดไปบางทีเด็กมาลุมกระทะก็เอาไปเลยคนละอันอันอันก็วิ่งไปเล่นไปก็เอา ร้อยต่อไปทานกัน
อ่านะสวยงามมีเสน่ห์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะคือถ้าเป็นทอดมันปกติเนี่ยก็คือเอาแต่เนื้อ
ใช่ค่ะ
แต่พอเป็นปลาเห็ดแบบนี้มันต้อง
สับแคลเซียมไปด้วย
มันต้องสับก้างสับ
ต้องมี
ค่ะ
อะไรลงไปด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แหมผมก็นึกว่าต่างจังหวัดบ้านผมเรียกปลาเห็ดเพราะเป็นภาษาถิ่นจริงๆมันมีความมันมีความต่าง
ปลาเผ็ด ค่ะ
อ่า
ปลา
ปลาแล้วก็มาใส่เครื่องแกงก็คือปลาเผ็ด
ครับผมสุดท้ายครับคุณผู้ชมสนใจที่จะไปเดินเที่ยวชมตลาดอยู่ตรงไหนยังไงอธิบายให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งฮะ
ตลาดก้งโค้งเปิดให้บริการทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะอยู่บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสายในระหว่างพระราชวังบางปะอินกับวัดพนัญเชิงถ้าท่านเดินทางเข้าบางปะอินก็จะ ผ่านสถานีรถไฟแล้วก็ถึงตลาดก้งโค้งแต่ถ้าเกิดท่านเข้าอยุธยาก็จะผ่านวัดพนัญเชิงแล้วก็วิ่งมาตลาดก้งโค้ง
ครับผมเชิญชวนคุณผู้ชมเดินทางไปท่องเที่ยวนะฮะยังมีของดีๆอีกมากมายอันนี้ขนมาแค่
นะคะ หนึ่งในร้อยค่ะ
หนึ่งในร้อยครับ
หนึ่งในร้อยเท่านั้นเองวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่าน
ขอบพระคุณ
ครับผม
ครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ
ค่ะ
NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้